MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ MACO Sharing Podcast ส่งท้ายปีไปกับ EP 94 ที่เราจะมาพร้อมกับบทความที่น่าสนใจ เกี่ยวกับเทรนด์สำคัญที่จะช่วยยกระดับสื่อโฆษณานอกบ้านให้ไปสู่อีกเลเวลใหม่เลยละค่ะ มารับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างที่หลายๆคนน่าจะได้เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงของสื่อนอกบ้านมากันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วนะคะ ผ่านตามท้องถนนหรือว่าย่านเศรษฐกิจต่างๆ ที่จากเดิมเนี่ยเราอาจจะเห็นกันแค่สื่อภาพนิ่งธรรมดา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆที่ก็ถูกพัฒนาไปเป็นสื่อดิจิทัลกันแล้วนะคะ อย่างของ MACO เองก็ได้มีการพัฒนาสื่อประเภทสตรีทเฟอร์นิเจอร์ตามตอม่อ BTS โดยปรับเปลี่ยนให้เป็นสื่อดิจิทัลเป็นภาพเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เพื่อที่จะรับรองความคิดสร้างสรรค์ของนักการตลาดได้แบบไร้ขีดจำกัดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งสื่อแบบดิจิทัลนะคะ นอกจากจะสร้างโอกาสในการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟแล้ว ก็ยังเป็นการปูทางไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยล่ะค่ะ และเพื่อเป็นการช่วยให้แบรนด์ต่างๆนะคะ ได้ชื่นชมศักยภาพอันแข็งแกร่งของการโฆษณาบนสื่อนอกบ้าน ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆแบบนี้ จากทางเว็บไซต์ The Drum นะคะ ที่ได้ร่วมมือกับ Vista Media จัดทำรายงานที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับวงการสื่อโฆษณานอกบ้าน ซึ่งเขานะคะยังได้ทำการวิเคราะห์ แล้วก็เฟ้นหาเทรนด์ที่น่าสนใจที่จะทำให้สื่อนอกบ้านเนี่ยมีประสิทธิภาพในแง่ของการดึงดูดความสนใจจากผู้ชม หรือว่าการสร้าง Impact ที่แท้จริงสำหรับผู้โฆษณาค่ะ และนี่นะคะก็คือ 3 เทรนด์ที่พวกเขาค้นพบนะคะ ว่าน่าจับตามองว่าจะเป็นเทรนด์ที่สามารถยกระดับสื่อโฆษณานอกบ้านให้ไปอีกขั้นเลยค่ะ อย่างแรกก็คือเรื่องของการผสมผสานหรือว่ารวมทุกช่องทางได้อย่างไร้รอยต่อ เมื่อเทคโนโลยีนะคะถูกพัฒนาขึ้นแบรนด์และเอเจนซี่ต่างๆก็หันมาใช้การวางแผนทางการตลาดหรือว่าการสื่อสารการตลาดที่ซับซ้อนมากขึ้น ผ่านการนำเสนอด้วย DOOH หรือว่าสื่อโฆษณานอกบ้านแบบดิจิทัลนั่นเอง โดยเป็นโปรแกรมนะคะสำหรับใช้ศึกษาพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของผู้บริโภคอย่างใกล้ชิด ผ่านโซลูชันข้อมูลขั้นสูงนะคะทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถใช้งาน DOOH ในสถานที่ แล้วก็เวลาที่เหมาะสมในการดึงดูดกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะโดยรู้ไหมคะว่าเมื่อจับคู่ DOOH กับสื่อโฆษณาบนมือถือหรือว่าสื่อดิจิทัลออนไลน์ต่างๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้แบรนด์นะคะเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงผู้บริโภคหรือว่าดึงดูดผู้บริโภคเนี่ยให้มีส่วนร่วมกับแคมเปญโฆษณาผ่านมือถือของพวกเขาได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็ช่วยให้ผู้ลงโฆษณาเนี่ยสามารถเพิ่มความ Impact ให้กับแคมเปญหรือว่ากระตุ้นลูกค้าเนี่ยไปสู่การตัดสินใจซื้อได้อย่างมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้นักการตลาดเนี่ยมั่นใจได้ว่าข้อความที่พวกเขาสื่อสารเนี่ยจะยังคงติดอยู่ในใจของผู้บริโภค หรือว่าทำงานกับความคิดของผู้บริโภคได้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าจุดเด่นของ Digital OOH นะคะก็คือการสามารถทำงานผสมผสานกับช่องทางการสื่อสารอื่นๆได้อย่างดีเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักการตลาดเนี่ยจึงควรมีความรู้ความเข้าใจในการที่จะสร้าง Creative Campaign โดยผสมผสานสื่อช่องทางอื่นๆเข้าไปด้วยกันนะคะ เพื่อช่วยให้ กำหนดเป้าหมายแล้วก็วิธีการวัดผลที่สอดคล้องกันได้ในแต่ละสื่อนะคะ ที่จะทำให้แคมเปญของเราเนี่ยมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาถึงเรื่องที่2นะคะ ก็คือเรื่องของความครีเอทีฟกับ Data นั่นเอง หรือว่าพื้นที่สร้างสรรค์ที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยข้อมูลค่ะ สื่อโฆษณาแบบดิจิทัลนะคะ เป็นสื่อที่มีความขนาดใหญ่แล้วก็โดดเด่น แล้วก็มีความทันท่วงที นั่นหมายความว่า สื่อนอกบ้านแบบดิจิทัลนะคะทำให้นักการตลาดเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโฆษณาได้ตลอดเวลาค่ะ ตามสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องในแต่ละบริบทต่างๆ เพื่อใช้ในการส่งข้อความที่มีข้อมูลเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้รายละเอียดที่ตั้งร้านค้าที่ใกล้ที่สุด หรือว่าการแชร์ผลการแข่งขันกีฬาสด หรือแม้แต่การลดราคาโปรโมชั่นที่แปลไปเป็นภาษาท้องถิ่นตามสถานที่นั้นๆนะคะ ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงได้ทันทีเลยโดยในปัจจุบันนะคะแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็เริ่มหันมาให้ความสนใจความสามารถแบบ dynamic ของสื่อโฆษณากันมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของ solution การวัดผลประสิทธิภาพแบบขั้นสูง เมื่อพูดถึงการโฆษณานะคะ การลงทุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งสื่อโฆษณานอกบ้านนะคะ เป็นสื่อที่ครั้งหนึ่งเรื่องของการวัดผล หรือว่าประสิทธิภาพของแคมเปญเนี่ยทำได้ยากนะคะ แต่ว่าความก้าวหน้าของสื่อนอกบ้านในปัจจุบันเนี่ยทำให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยสามารถวัดผลแคมเปญแบบองค์รวมด้วยวิธีการใหม่ๆ ผ่าน solution การวัดผลขั้นสูงค่ะทำให้นักการตลาดหรือว่าแบรนด์เนี่ยสามารถทราบแล้วก็เข้าใจถึงความ Impact ของแคมเปญที่ตัวเองได้สร้างสรรค์ไปมากยิ่งขึ้นนะ รวมถึงความสำเร็จต่างๆของแคมเปญค่ะ จากช่องทางทั้งหมด นอกจากนี้เนี่ยยังรวมถึงสถานะของแบรนด์ การเข้าชมร้านค้าหรือว่า conversion ที่มายังร้านค้าออนไลน์ แล้วก็รวมไปถึงการวัดผลทางยอดขายที่เพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะคะ โดยการเข้ามาของเทคโนโลยีแบบโปรแกรมนะคะ ก็ทำให้นักการตลาดเนี่ยเข้าใจประสิทธิภาพของแคมเปญแบบ DOOH ได้ในทุกระดับ ซึ่งสเกลนี้นะคะ ถือว่ามีความสำคัญมากขึ้นใน DOOH ค่ะ แต่ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวได้เนี่ยเรียกว่ากลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญของสื่อนอกบ้านไปแล้วล่ะค่ะรวมถึงความสามารถในการอัปโหลดเนื้อหาแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็นักโฆษณาเนี่ยสามารถกำหนดเวลาเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าหยุดแคมเปญชั่วคราวในเวลาได้เพียงไม่กี่นาทีตามสถานการณ์หรือว่าผลลัพธ์ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ โดยแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าสื่อโฆษณานอกบ้านเนี่ยจะกลายเป็นสื่อที่อยู่ในระดับแนวหน้านะคะ เนื่องจากมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มีการใช้ Data Insight นะคะ แล้วก็แนวทางที่สร้างสรรค์เนี่ยมาใช้อย่างซับซ้อนแล้วก็มีศักยภาพค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทความที่เราเลือกมาบอกเล่าส่งท้ายปีให้กับทุกคนฟังกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในปีหน้ากับ MACO Sharing Podcast อีกเช่นเคย รับรองว่าเตรียมพบกับสาระดีๆจากพวกเราอีกเช่นเคยตลอดทั้งปีนะคะ ก่อนจากการขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีใหม่ที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ